ครับพาไปชมโฉนดคุดแดงนะฮะสามไร่เนาะหน้ากว้างเจ็ดสิบเมตร น้ำไฟประปาพร้อมนี่ฮะที่ดินถมไปแล้วอ่าหนึ่งไร่ฮะพร้อมสิ่งปลูก พร้อมสิ่งปลูกอ่าเขาเรียกอะไรพร้อม ก่อสร้างได้เลยเนาะ อ่าจากถนนสามรองสองหรือเส้นแม่นาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงสองกิโลไม่น่าจะเกินแล้วก็เข้าซอย อ่า มาถึงแปลง ก็ประมาณสองร้อยเมตรฮะนู่นฮะปากซอยนู่นฮะแล้วตอนนี้ก็จะวิวภูเขาเลย วิวเขาล้อมรอบนะฮะ เนี่ยฮะสามไร่นะสามไร่น้ำไฟประปาพร้อม อ่าด้านหน้าติดถนนคอนกรีตแบบนี้ยาวๆเจ็ดสิบเมตรฮะแล้วก็ถมไปแล้วหนึ่งไร่เนาะ หนึ่งไร่อ่า พร้อม ก่อสร้างได้เลยเนาะ อ่าราขายทั้งหมดฮะนี่เนาะราคาไร่ละเอาไร่ละกันนะไร่ละเจ็ดแสน ห้าหมื่นบาทเนาะ ห่างมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราชแค่สามกิโลอ่าศูนย์เก้าสองสามแปดศูนย์สี่ห้าแปดสามตำบลท่าปางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับ